อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอครับ วันนี้ใกล้ชิดกันดีครับผมก็ ตื่นเต้นจังเลย สวยมาก น่ารักมาก <laughs> สุขภาพเป็นไงบ้างก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าเจออากาศเปลี่ยนไงอะไรนะ โอซาก้าเป็นไงบ้างอ๋อฟังเป็นอากาศป่วยเป็นไงบ้างอ๋อ มันหนาวมากเลยแต่คือตอนแรกอ่ะไปโอซาก้าคือตั้งใจว่าจะไม่ใส่ฮีทเพราะว่าคิดว่ามันคงไม่หนาวมากตอนแรกคือเห็นว่าเออมัน8-9 องศาแต่ว่าพอไปถึงมันประมาณเกือบ20นี่คิดใจว่าไม่หนาวหรอกแต่พอมาคืนหลังจากที่แฟนมีตเสร็จแล้วแหละโอ้โห สุดๆอะ ฮะ อ๋อกงกงจูเมินนี่หาว นั่นแหละครับผมก็ กลับบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมครับอ๋อนั้นก็ตอนแรกก็คิดว่าจะร้อนเหมือนกันครับเพราะด้วยความที่บ้านเราไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ก็ พอไปจำได้เลยว่ามันประมาณ16องศาแต่ว่าไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวไปเลยก็ทำให้ป่วยนี่แหละครับ อะไรนะ เล่าเรื่องหลานนะครับ คือ
อ่ะเจกปอนเจกปอน
เรื่องมีอยู่ว่าคือไม่ได้กลับไปต่างจังหวัดนานแล้วอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกับว่าไปเจอหลานๆใช่ไหมพอประโยคแรกเขาเดินมาบอกว่าเอ้ยเจ็บปอนวันนี้ครับ โหนี่หันไปหายายบอกว่าโหนี่แก่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แย่จังแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก มีหลานแล้วเลี้ยงหลาน อะไรนะแก่แค่ไหนก็รอ
แค่ไหนก็รอ
22เองตอนเนี้ย โอ้โห กระโดดเชือก ติดเสื้อเฉยๆครับกระโดดเชือกอะที่โอซาก้าใช่ไหมครับผมใช่จริงๆแล้วก็โดด ไม่อยากพูดถึงเลยครับ
So handsome.
เกล
โอ้ฮูมาโน
ครับขอบคุณครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพเหมือนกันนะครับ ครับ I love you ไง I love Oh thank you thank you Oh, love you too. อืม Oh tomorrow I am พรุ่งนี้กลับไปเรียนแล้วครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวยังโชคดีที่เขาเรียนให้แบบว่าเรียนเป็นออนไลน์ มางานรับปริญญากันด้วยนะครับ อาจจะจบช้ากว่าเพื่อนหน่อยแต่ว่าต้องเรียนให้จบนะครับ น่าจะต้องจบก่อนจุงนะครับผมไม่น่าจบพร้อมจุงเมื่อกี้พี่เขาถามว่าจบพร้อมจุงไหมเมื่อวันก่อนคุยอยู่ว่าน่าจะจบก่อน หมายถึงจุงจบก่อน <laughs> ยอกยอกยอก อะไรนะครับ อ๋อรอสนามขอบคุณครับขอบคุณครับ รอสนามรอด้วยโอ้เลิศเลย มาจากโอ้นั่นเลิศเวอร์เกิน อะไรนะครับ สุดยอดอะไรครับมีใครเรียกผมนะ อยากให้ใส่ชุดปริญญาแต่งเป็นสไปเดอร์แมนมาหาผมก็ได้นะ เลิศมาก
เมียอบต
ลงมาหน่อย
โอ้เด็กจัง อายุ13จริงเหรอ โอ้โห เลิศมากแบบมีเด็กมา มัดจุกเหมือนตอนไหนนะครับ ตอนซ้อมบาส ผมมันแข็งแล้วอาจจะไม่น่าพัดได้
วันงานมาจุกได้ไหม
สตาร์ลิมปิกใช่ไหม โอ้โห จำได้เลยว่าตอนที่ไปซ้อมสตาร์ลิมปิกคือตอนแรกอ่ะ คุยกันว่าเราจะเล่นกันขำๆอยากให้ทุกคนรอดูพี่นิวนะครับ พี่นิววี่ครับผมอยู่สีดำแต่ว่าคนนั้นเขาคือเลิศสุดๆครับผมรอดูเลย รอดูเชื่อผมรอดูพี่นิว เขานี่ความสามารถเขาคือครบมาก รอดูรอดู ใครมาสตาร์ลิมปิกบ้าง อืม เก็บตังค์อยู่ครับเดี๋ยวจ่ายค่าตั๋วให้เลย <laughs> โอ้ยถ้าผมรวยผมว่าจ่ายให้ทุกคนแหละ แต่ดันไม่มีตังค์ก็ดัน หยอกหยอก yes หืม เวเวแปลว่าอะไรนะ What does this mean อะไรนะครับ อ๋อครับอ๋อเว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 โอเคเชี่ยเชี่ย ขอเลขสองตัวเหรอครับ ตายแล้ว กลัวขอแล้วมันไม่ถูกนะสิ
พอแล้ว เมื่อคืนฝันว่าอะไรปอน
เดี๋ยวขอลองหาแถวนี้ก่อน
เออถามดิ ปอนเมื่อคืนฝันว่าอะไร
สามตัวเหรอ
ล็อกลงเลย
อ่า53แล้วกันนะ โอ้ย เช็คบิลมาเช็คบิลมา
ย้อนหลังด้วยนะย้อนหลังด้วย หลายงวดแล้วนะ
อะไรนะ M5 โอ้โหอยากจริงแล้วอยากได้เองมากกว่า เนี่ยบอกเดี๋ยวซื้อ M5 ให้เนี่ยซื้อพอร์ตให้อะ เออบอกภูวินว่า ถ้าเกิดเดี๋ยวซื้อ M5 ให้ได้นะแต่ขอพอร์ตคืนนะ เออเดี๋ยววันเกิดคุณผมซื้อ M5 ให้แต่วันเกิดผมคุณซื้อพอร์ตให้ออกมา เขาต้องซื้อพอร์ตให้ผมก่อนแล้วทั้งนั้น โอ้ยของอร่อยจัง
มาเดียวนั่งด้วยกันได้
แบบชอบครับชอบ จริงๆผมชอบนะเสียงขำแบบเนี้ยแบบ ขำแบบปืนกลเนี่ยทำยังไงล่ะ ขำแบบเจมินายหน่อย เจมินายจะแบบเสียงแบบ เออ
มาด้วยมาด้วย
ครับ
มามา
สิงโตร้องยังไงอยู่ต่อเลยได้ไหม
เก่งว่ะเก่งว่ะ
ได้ปะได้ปะได้ปะ อ๋อก็คนละเพลงเฉยๆโอเค โอ้ย I just wanna เป็นแฟนอยู่นะ เกนโต Yes you like it Very good โชว์หน่อยเหรอไปรอดูในแฟนมีตดีกว่า อ่ารอดูในแฟนมีตดีกว่าเต้นอ่ะจริงๆนานๆต้องเห็นที L L ไง แต่ว่าสมมุติถ้าเกิด VR เนี่ยแบบว่า ดีนะมีแฟนมีต แต่มาเต้นให้ดูนานไปเหรอ คิวสามถ่ายวันที่28เนี่ยครับผมอีก2 วัน นานไปเหรอ โอ้ยของดีก็ต้องรอหน่อย เข้าใจบอ
ยังไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ
VR ครับ ออนเมื่อไหร่นะ VR ถ่ายก่อนนะครับถ่ายก่อนไม่ต้องส่งคิว
มาหน่อย
หมาทำยังไงครับ
นี่นี่อย่างนี้ทำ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 นี้นี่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 
ครูหมาเท่ครับ ทีละคนครับทีละคน หมาบอกแบ็กบอกแบ็ก อยู่เฉยๆด้วย ทุกคนถ้าผมพูดรู้เรื่องปะ ผมพูดรู้เรื่องอยู่ใช่ปะผมรู้สึกว่าผมพูดมาเกือบ10 นาทีผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย โอ้ยเอาแล้วว่ามาเลยเหรอ แต่เธออยู่เฉยๆก็น่ารัก
ปอน ปอน
พี่บอลคะ
มีอะไรกี่ มีคอเกียง เลิกเล่นไหม ปอน ปอน ปอนว่าวอีสานให้ฟังหน่อย ว่าวอีสานหน่อยว่าวอีสานให้ฟังหน่อย
ภูวินเคยมาโชว์กล้ามหรือเปล่า
ปอนจะโชว์เหรอปอนจะโชว์เหรอ
ไม่มีหรอก สุดๆเลย โอ้ยหมดเวลาแล้วเศร้าจังเลยผมรู้สึกว่าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยขอโทษนะครับจริงๆแล้วมัวแต่ตื่นเต้นอยู่อะ เขินทุกคนเนี่ยทุกคนน่ารักเกินไป เอาออกมาแล้วมัน